ตอนนี้นะคะทุกคนเรากำลังเตรียมงานทำบุญบ้านค่ะ โอ้โห พี่ชุนกับน้องชีวาช่วยจัดเก้าอี้ให้แขกนะคะ โอ้โหช่วยกัน โอ้โหโอ้ย
ให้หมาด้วย
ขยันขันแข็งมากนะคะ
หมาเนี่ยมันจะนั่ง
ป้านกเนี่ยเหนื่อยมากเลยนะคะ ตั้งแต่เช้านะคะ
เพราะว่าหมา
ยังไม่เสร็จ นี่นะคะ ตอนนี้เตรียมงานแล้วนะคะ มีตรงนี้เป็นโต๊ะเป็นเก้าอี้เนาะนี่อันนี้จะเตรียมทำเป็นโต๊ะกินข้าวตั้งอาหาร แล้วก็อันนี้โต๊ะอะไรไม่รู้นะคะ แล้วก็จัดแกะดอกไม้นะคะ สถานที่นะคะพรุ่งนี้ทำบุญบ้าน วันนี้คุณยายก็ล้างทำความสะอาดบ้าน โอ้ยทั้งวันนะคะจนมืดจนค่ำเดี๋ยวพรุ่งนี้เช้าก็จะมีโต๊ะมีอาหารมาเนาะเราจ้างเขาทำมาถึงเขาก็จัดเซตอาหารมาเลยเรียบร้อย เด็กๆขยันกันมากเลย
ไว้จัดโดนที่จบ อันนี้แถวมันเฉยอยู่